สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาทำ น้ำหมักรสจืด นะครับ จาก หน่อกล้วยนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ก็ อุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ก็จะมี ถังน้ำนะครับถังดำนะครับ ไว้สำหรับหมักเนาะ ก็มีน้ำนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ ผมใช้หัวเชื้อจาก น้ำหมักน้ำซาวข้าว นะครับ ที่จะเป็นสูตรเสมอนะครับ ตัวนี้ 16 16 16 นะครับ เราทำหัวเชื้อไว้ สูตรการทำก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนกันกับตัวน้ำหมักนี้เลยนะครับ ก็คือ 3 1 1 10 นะครับ ก็คือทีนี้เรามาดูอัตราส่วนที่ใช้ในการทำ น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ผมจะใช้หน่อกล้วยตัวนี้ผมอาจจะใช้ 3-4 กิโลนะครับ 3-4 กิโลนะครับ ผมจะใส่ลงไปเลยเนาะนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ แล้วก็จะใส่นะครับ ใส่น้ำ หน่อกล้วยลงไปเลยในถังนะครับ หมดนี้ฮะ หมดนี้เลย แล้วก็สับ ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ แต่ประมาณนี้ก็ใช้ได้ครับ ทีนี้ถ้าในกรณีที่เรา ใส่ ตัวหัวเชื้อเร่งเนี่ยนะครับ ก็เขาก็จะเป็นไวหน่อย นะครับ ตัวนี้ผมไว้ใช้ใน แปลงนาอินทรีย์นะครับ เป็นการฉีด นะครับ เป็นการฉีดเร่ง กอนะครับ เร่งแตกใบนะครับ เป็นสูตรเสมอครับ ฉีดครั้งเดียวฮะ นะครับ ฉีดอย่างเดียวเลยนะครับ ใช้สูตรเสมอฉีดอย่างเดียว นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ฮะ พอประมาณนี้ นะครับ เราก็ ทำไมครับ เราเอา ปกติจะใช้ก็คือ 3 1 1 10 ก็คือ ตัววัตถุดิบเนี่ย3นะครับ ก็คือตัวหน่อกล้วยเราใช้3กิโล กากน้ำตาล1กิโล นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้อาจจะใช้น้อยก็ได้ครับ ใช้1ลิตรไม่ถึงก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ อาจจะใช้น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ทีนี้10ก็คือน้ำครับ นะแต่ถ้าอยากให้เป็นแบบให้เข้มข้นก็สักประมาณ 7-8 ลิตรก็ได้นะครับ คือไม่ตายตัวครับ ทีนี้ตัวนี้ผมจะไม่ตายตัวนะครับ ผมใส่ตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกากน้ำตาลเนาะ กากน้ำตาลก็จะเทลงไปกับน้ำเลยฮะ ถ้าเราไปเทคนที่นู่นนะครับ เขาจะ แตกตัวช้านะครับ เราก็ใช้ ละลายน้ำก่อนเลยนะครับ ถ้าไม่มีกากน้ำตาลใช่ไหมครับ ใช้ต้นอ้อยครับ ใช้ต้นอ้อยสับก็ได้นะครับ ใช้ต้นอ้อยสับ ถ้าไม่ใช้ต้นอ้อยสับก็ อาจจะใช้เป็น น้ำตาล โพทึ้งนะฮะ น้ำตาล ทรายแดงนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับให้แต่เป็นตัวที่เพิ่มความหวานนะครับ เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะใช้ได้หมดนะครับ โอเค ผมเทลงไปครับ เอานี่เลยฮะเราไม่ต้องไปผสมเลยนะ ใส่ไปในนี้เลยนะครับ จุลินทรีย์ฮะ ผมใส่ไป ประมาณ 1.25 ลิตร นะครับ เพราะว่ามันต้องเร่งรีบใช้ฮะรีบใช้เพราะว่า ตอนนี้ต้นข้าวได้ เกือบเดือนแล้วนะครับ โอเคครับ เกือบท่วมฮะเกือบท่วม เดี๋ยวผมเติมน้ำอีกนิดนึงนะครับเติมน้ำอีกนิดนึง นะครับพอท่วมนะครับพอท่วม น้ำก็เป็น น้ำจากบ่อเรานะครับน้ำจากบ่อตอนนี้ท่วมแล้ว โอเค นี่ก็วางไว้ในที่ร่มลำไรนะครับหาฝาปิดเนาะ ถ้าในการหมักที่เราใช้ วัตถุดิบเป็น หน่อกล้วย กากน้ำตาล นะครับแล้วก็น้ำ3อย่าง นะครับตัวนี้ต้องหมัก 3 เดือนถึง 6 เดือนขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถนำไปใช้ได้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราหมักแบบนี้นะครับ หมักแบบนี้เนี่ย ไวสุด นะ15 วัน นะครับไวสุด15 วัน นะครับ อัตราส่วนการใช้ ในการฉีดนาข้าวนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ นะครับไม่ได้แนะนำแบบตายตัวเหมือนนักวิชาการนะครับเพราะว่าเราเป็นคนทำเกษตรเนาะ เอาแบบเบาบางฉีดบ่อยๆก็แล้วกันนะครับก็คือ 1 ขวด M100 นะครับต่อน้ำ20 ลิตร นะครับฉีดนาข้าวนะครับ ฉีดหมดตรงไหนก็มาเติมแล้วไปฉีดต่อจากตรงนั้นไปเลย นะครับก็ผ่านไปสักเดือนหนึ่ง หรือว่า15 วันค่อยมาฉีดอีกครั้งหนึ่งถ้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเขียวนะครับ จนถึงข้าวตั้งท้อง นะครับ ก็จะ ไม่ฉีดแล้วนะครับ โอเคนะครับอีก15 วัน นะครับเรามาเปิดใช้งาน กับน้ำหมัก จุลินทรีย์หน่อกล้วยของเราครับ